อ๋อฉันเจอแล้วล่ะ เจอแล้ว เจอแล้ว เธอเจอมันแล้วเหรอ เออ เปล่าหรอกอ๋อฉันจำได้แล้ว <laughs> ใช่แล้วล่ะ
โอ้
จริงด้วยบางครั้งเงินมันก็มีกลิ่นแบบนี้แหละนะ <coughs> เออมีอะไรให้ฉันช่วยเหรอจ๊ะ อยากได้ช็อกโกแลตอะค่ะ อันนี้ราคาสองเหรียญห้าสิบเซนต์นะจ๊ะ
Hmm.
พวกเรามีแค่สองเหรียญเองอะค่ะ เออแค่นี้พอไหมคะ <laughs> ใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย พวกเราจะต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้วอ่าฮะจริงด้วยอ่ะ แค่นี้มันก็น่าจะพอแล้วล่ะอ่าฮะ ว้าว ลี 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 นี่มันตั๋วสำหรับโรงเรียนสุดร่ำรวยงั้นเหรอ ว้าวแต่มันมีแค่ใบเดียวเองอะจริงด้วย ฉันรู้แล้วล่ะว่าจะต้องทำไง ตามฉันมาแล้วอ๋อเธอจะกินมันเข้าไปหมดเลยเหรอลี แหมงั้นพวกเราไปกันดีกว่านะ
อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะครับ ที่นี่ห้ามไม่ให้คนไม่ค่อยมีเงินเข้าไปนะครับ
แต่ว่า
Hmm.
เดี๋ยวก่อนนะ ว้าว
นี่มัน
ฉันชื่อว่าลีนะคะ ฉันเป็นเด็กใหม่ของที่นี่ค่ะ
Hmm. เธอจะต้องเป็นคนไม่ค่อยมีเงินแน่เลย โอเค เข้าไปได้เลยนะ
Hmm.
โอ้แหมตอนนี้ตาฉันแล้วล่ะ <laughs> นี่แหละตัวของฉัน
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยอ้าแต่เธอเพิ่ง เอออ้า
ฉันเหรอคะ ฉันเป็นอะไรเหรอคะ ฉันคริสตี้ ฉันเป็นนักเรียนใหม่ของที่นี่ไงคะ
แปลกมากเลยอะโอเคครับเชิญเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวฉันจะต้องไปพักร้อนหน่อยแล้วล่ะ
แหมเป็นไงล่ะจ๊ะ ยินดีด้วยนะจ๊ะน้องจ๋า สุดท้ายพวกเราก็ได้เข้ามาเรียนสักที จริงด้วยอ่ะ ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครรู้เลยนะ เธอน่าจะได้เห็นหน้าของเขาอ่ะ <laughs> โอ้ฉันว่าจะต้องมีคนถูกไล่ออกแน่เลย ไม่ต้องเศร้าไปหรอกนะจ๊ะ <laughs> อุ๊ฟแหมแหมนี่มันอะไรกันเนี่ย ผู้บุกรุกงั้นเหรอ
จริงด้วย
นี่มันคนไม่ค่อยมีเงินนี่นาแถมเธอยังไม่มีตั๋วด้วยอ่ะ ออกไปจากโรงเรียนของพวกเราเดี๋ยวนี้เลยนะใช่ใช่แล้วล่ะ
ใช่ใช่แล้วล่ะ โอเคครับ รีบออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ใช่ใช่ฉันพูดจบแล้วนะ ขอโทษจริงๆนะคะ แต่พวกเราอยากเรียนโรงเรียนนี้มากเลยอะค่ะ พวกเราสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะเรียนให้ได้เกรดดีๆเลยค่ะ พวกเราจะพิสูจน์ให้ทุกคนดูเองนะคะ ว่าพวกเราเหมาะสมกับที่นี่ จ้ะงั้นก็ได้จ้ะ เดี๋ยวฉันจะต้องให้คนไปเช็คกระดานหน่อยแล้วล่ะอะไรนะคะ
อะไรนะครับ
พวกเธอไม่คู่ควรกับที่นี่หรอกนะ
ออกไปเดี๋ยวนี้เลย นี่ซินดี้
แบบนี้มันไม่ได้เลยอะ
ใช่ จริงด้วยอะ
อาจารย์ใหญ่เขาทำแบบนี้ได้ไงกันนะ
แล้วถ้าพวกเธอเป็นโรคติดต่ออ่ะ แบบนี้พวกเราจะต้องกลายเป็นคนไม่ค่อยมีเงินแน่เลย ฉันว่ามันแย่กว่านั้นอีกนะ เออ
เออ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย คุณแคนดิสคะ เรื่องนี้มันแย่มากเลยนะคะ เออ เงินหมดแล้วเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่หรอกครับ นี่มันแย่กว่านั้นอีกนะครับ
แย่กว่านั้นอีกเหรอ
พวกเรามีนักเรียนใหม่ด้วยนะครับ ใช่แล้วล่ะครับ
โอ้แบบนี้มันไม่ได้เลยอะโอ้โถเอ้ย นี่มันจะต้องเป็นนักเรียนใหม่แน่เลยยายคนไม่ค่อยมีเงินอ๋อถึงแม้ว่าพวกเธอจะไม่ค่อยมีเงิน
ยายคนไม่ค่อยมีเงิน
แต่พวกเธอก็ยังเป็นนักเรียนของที่นี่อยู่ดีนะเออนี่มันอะไรกันเนี่ย เธอพูดแบบนั้นได้ยังไงกันนะ
หวังว่าเธอจะหาถังขยะเจอนะ <laughs>
<laughs> ขอโทษทีนะคะคุณแคนดิส ขอหนูเข้าไปหน่อยได้ไหมคะ <laughs> อ๋อ เธอเป็นเด็กใหม่งั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะค่ะ เข้ามานั่งได้เลยนะจ๊ะ แล้วคราวหลังอย่ามาสายอีกล่ะ นี่พวกเธอจะต้องมาเรียนกับพวกเราด้วยเหรอเนี่ย เธอช่วยเอากระเป๋าออกไปหน่อยได้ไหมอะ ไม่ได้หรอกนะ นี่มันที่สำหรับกระเป๋าของฉัน เมลิซ่า เธอเอาไปวางที่โต๊ะของเธอก็ได้นะ ไม่ต้องหรอกนะ ฉันรู้แล้วล่ะว่าพวกเราจะไปนั่งที่ไหนดี ฮะ
เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันดูไม่ค่อยดีเลยอะ
ตอนนี้ฉันพร้อมแล้วล่ะ แหม ตอนนี้ทุกคนก็พร้อมแล้วนะ งั้นพวกเรามาเริ่มกันเลย นี่แหละบทเรียนของเรา ฉันว่าพวกเธอก็เหมาะกับถังขยะดีนะ ฮ่าฮ่า <laughs> ลีอย่าไปสนใจพวกเขาเลยนะ โอเค จริงด้วยอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะ ลี ดูนั่นสินั่นมันเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์นี่นา ใช่จริงด้วยอ่ะ
ยายคนไม่ค่อยมีเงิน
ยายคนขี้แพ้
ยายตัวเหม็น
<laughs> พวกเธอไม่เหมาะกับที่นี่หรอกนะ ตั้งใจเรียนหน่อยนะจ๊ะ และฟังก์ชันนี้ก็คือ ไม่ต้องมายุ่งกับพวกเราเลยนะ ฉันเบื่อกับเรื่องนี้เต็มทนแล้วนะ เมริซ่า รีบเอากระเป๋าของเธอออกไปเลยนะ ลีมานั่งที่โต๊ะได้เลยนะจ๊ะ อะไรนะคะ แต่นี่มันโต๊ะของหนูนะคะ ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วล่ะ อ๋อ เออ เดี๋ยวฉันจะต้องจัดการเธอให้ได้ เมลิซ่า เงียบเดี๋ยวนี้เลยนะ ฟังให้ดีนะจ๊ะ หมดคาบแล้วล่ะ แต่คาบหน้าพวกเราจะต้องมาสอบกันด้วยนะจ๊ะ อย่ามาสายกันเลยล่ะ
นี่มันจะต้องเป็นเพราะยายตัวเหม็นแน่เลย
ลี รอฉันด้วยสิ ตอนนี้พวกเธอมาแย่งโต๊ะของฉัน แล้วถ้าจากนั้นเธอเข้ามาทำลายชีวิตของฉันล่ะ
เมลิซ่า นี่เธอดราม่าเกินไปปะเนี่ย เธอน่าจะไปฝึกหน่อยนะ
เออ ใช่ จริงด้วยอะ
เออ
ว่าแต่เลเขาไปไหนแล้วอะ
อะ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 เออ อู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 เออเออเออ
แหม แบบนี้ฉันจะใจเย็นไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวฉันจะต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้ว
อ่ะแหม แล้วเธอจะทำไงอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะจ่ายเงินให้พวกเธอแล้วก็บอกให้พวกเธอออกไปจากที่นี่
อ่ะอ่ะเธอคิดว่าเงินจะจัดการพวกเธอได้จริงๆหรอ
ใช่จริงด้วยอะพวกเราจะต้องใช้วิธีที่มันจริงจังกว่านี้หน่อยแล้ว หรือว่าพวกเราจะลอง
เออ อย่าเลยดีกว่านะ นี่เธอบ้าไปแล้วปะเนี่ย โอ้โอ้โอ้
ใช่ มันน่าจะเยอะเกินไปหน่อยนะ
เออ เอออ่า
ฉันว่าฉันรู้แล้วล่ะ ถ้าฉันจัดการเธอคนหนึ่งได้ เธออีกคนหนึ่งก็จะต้องลาออกไปเองแน่นอน <laughs>
อ่าฉันทำเป็นไม่ได้ยินก็แล้วกันนะ
อ๋อลี นี่เธอจะมาไหมเนี่ย ฉันกำลังไปแล้วล่ะ เออ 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 โอ้ฉันเริ่มจะชอบที่นี่แล้วสิ <laughs> นี่ แล้วนายจะไปไหนอะเดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ย มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันจับนายได้แล้ว <laughs> เรียบร้อย ช่วยด้วย ตอนนี้ก็เหลือแค่อีกคนเดียว เรียบร้อยแล้วล่ะ โอ้แหม ถ้าเธอจะไม่รอฉัน แล้วเธอจะเรียกฉันทำไมกันเนี่ย โอ้
เอออ่า
บู <laughs> นายนี่มันนักกีฬาตัวจริงเลยนะ
ทำไมเธอดูมีความสุขจังเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกนะ ฉันแค่จัดการปัญหาของฉันได้แล้วน่ะ
เมลิซ่า ฉันตกใจหมดเลย
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันแค่ขังยายเด็กเนิร์ดไว้ในห้องนั้นน่ะ
อะไรเนะ
เลิกพูดได้แล้วนะ นี่นายยังไม่เข้าใจอีกเหรอเนี่ย ว่าแต่พี่สาวของเธออยู่ไหนกันนะ ฉันว่าเธอจะต้องโดนเตะตูดออกไปจากโรงเรียนของเราแน่เลย <laughs> ฉันว่าเธอน่าจะอยู่แถวนี้แหละ หรือว่าเธอโดนจัดการไปแล้วอะ
โอเค เข้าแถวอยู่นี้เลยนะ งั้นพวกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อีวาน ผมมาแล้วครับ เมลิซ่า
มาค่ะ
ลี
มาค่ะ
โอเค แล้วคริสตี้เหรอจ๊ะ
เปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ ช่วยด้วย
คริสตี้
มาค่ะ
เยี่ยมไปเลยล่ะ งั้นพวกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ
เออคุณไลอันคะแต่คริสตี้
เลิกพูดได้แล้ว เมลิซ่า เธอก่อนเลยก็แล้วกันนะ ไหนโชว์ให้พวกเราดูสิ เออ อือฮึเยี่ยมไปเลยล่ะ งั้นอีวานต่อเลยก็แล้วกันนะ ทำไมต้องเป็นผมด้วยอะครับ เออ แต่ผมไม่อยากทำนี่นะ เลิกบ่นได้แล้วนะ เออ อืม โอเค ลี ตอนนี้ตาเธอแล้วนะ ฉันเกลียดวิชานี้มากเลยอะ
ฉันเกลียดประตูบานนี้มากเลยอะ โอ้ฉันอยู่นี่ ใครก็ได้ช่วยที
ลี เยี่ยมไปเลยล่ะ คริสตี้ ตาเธอแล้วนะ
หนูมาแล้วค่ะ
เยี่ยมไปเลยล่ะ เริ่มได้เลยนะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ อีกหน่อยดีไหมครับ
อะไรกันเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอ พวกเราไปได้หรือยังอะคะ
ลี ได้สิจ๊ะ คริสตี้ อีกเซตหนึ่งก็แล้วกันนะ
โห ฉันจะต้องทำได้แน่นอน และหนึ่ง และสอง อ้าว มัน work ด้วยอะเดี๋ยวฉันจะต้องคำนวณเรื่องนี้หน่อยแล้วล่ะ ใช่ นี่มันก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ฉันลืมคิดถึงเรื่องนี้ไปเลยอะอ๋อนี่มันใกล้จะหมดเวลาแล้วนี่นา ฉันจะไปทันไหมเนี่ย
เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย เยี่ยมไปเลยล่ะ
อิ๋วเดี๋ยวพวกเราจะต้องมาถูพื้นกันหน่อยแล้ว
งั้นเรามาลองลายเซ็นกันหน่อยดีไหม ระวังหน่อยนะ พื้นมันเปียกน่ะ
<laughs> ทันพอดีเลย รี เธอโอเคไหมเนี่ย <laughs> ดูสิจ้าว่านี่ใคร ฉันคิดว่าเธอชอบห้องนั้นซะอีก ฉันว่ามันน่าจะเหมือนกับบ้านของเธออยู่นะ
ทุกคนสนใจทางนี้หน่อยนะ คริสตี้กับลีได้ A บวกไปเลยนะจ๊ะ
<laughs> ว้าว เจ๋งไปเลยอ่ะ <laughs> เย้
คราวหลังเธอน่าจะมาเล่นฟุตบอลกับพวกเราบ้างนะ
ไว้คราวหลังดีกว่าค่ะ ทำไมพวกเธอถึงได้ A บวกกันนะ จริงๆแล้วคริสตี้เธอก็ไม่ได้มาเข้าเรียนเลยด้วย
<laughs> นี่มันตลกมากเลยอ่ะเมลิซ่า
รีบให้ F พวกเธอเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ฉันเป็นอาจารย์นะ ฉันก็ต้องมีสิทธิ์ตัดสินใจสิ งั้นเธอได้ B ไปเลยก็แล้วกัน
อะไรนะคะ กล้าดียังไงเนี่ย
หืมเธอรู้อะไรไหม ฉันว่าฉันเปลี่ยนใจแล้วล่ะ เธอได้ F ไปเลย
เดี๋ยวฉันจะต้องรายงานเรื่องนี้หน่อยแล้ว
มาริซ่าเร็วเข้า ฉันวิดพื้นไม่ได้เลยสักครั้ง แต่ฉันได้ A ด้วยนะ นี่มันไม่แฟร์เลยอ่ะ
นายรีบไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันขี้เกียจจะพูดกับนายแล้วล่ะ
โอ้ เธอนี่มันจริงๆเลย รอก่อนนะ
ลีเธอทำแบบนั้นได้ยังไงกันน่ะ ดูเหมือนว่าพวกเราจะได้เอด้วยนะ ฉันรักเธอมากเลยล่ะ <laughs> โอ้ฉันว่าเธอจะต้องไปอาบน้ำหน่อยแล้ว รี เธอจำได้ไหมอะจำได้สิจ๊ะ พวกเราจะพลาดการสอบครั้งนี้ไม่ได้เลยนะ ไม่งั้นพวกเราจะต้องโดนไล่ออกจากโรงเรียนแน่เลย ว้าว ลี นี่เธอฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ลี เลิกคิดไปได้เลยนะ นะได้โปรด ไม่ได้หรอกนะ แต่ว่านี่มันเป็นความฝันของฉันเลยนะ เธอก็รู้ว่าฉันเต้นเก่งมากแค่ไหน ไม่ได้หรอกนะ พวกเรามีสอบประวัติศาสตร์กันนะ ยังไงฉันก็สอบตกอยู่แล้วล่ะ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่นาเธอว่าไงนะ น้องจ๋าได้โปรดเถอะนะ โอเค แล้วแบบนี้พวกเราจะสอบผ่านได้ยังไงอะ แหมเธอก็ทำให้ฉันหน่อยสิอ่ะฮะ เออ แล้วถ้าฉันถูกจับได้ล่ะ ไม่เอาไม่เอาดีกว่าเธอน่า <laughs> น่าสงสัยมากเลยอะ
แถมเธอยังเหม็นมากเลยด้วย
ฮะ
ขนาดถังขยะยังหอมกว่าเธอเลยอ่ะ อิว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 
อิว เออฉันว่าพวกเราไปกันดีกว่าพวกเราเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ
อิวอิวอิว
เร็วเข้าไปกันดีกว่านะ ฉันว่าการแข่งขันใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะโอเคเธอก็พูดถูกนะ
ใช่จริงด้วยอ่ะ
อะไรกันเนี่ย เธอจะไปแข่งด้วยเหรอ <laughs> ใช่แล้วล่ะ ทำไมล่ะจ๊ะ ไม่มีอะไรหรอกนะ ยังไงฉันก็เป็นนักเรียนที่มีความสามารถที่สุดในโรงเรียนนี้อยู่แล้วล่ะ ฉันว่าเธอจะต้องขายหน้าเปล่าๆน่ะ นี่เธอ เธอนี่มันจริงๆเลยนะ อะไรเหรอจ๊ะ เธอลืมเรื่องการสอบไปแล้วเหรอ วันนี้มีสอบประวัติศาสตร์ด้วยนะ <laughs>
<laughs>
สาวๆ อย่าทะเลาะกันเลยดีกว่านะ ลี งั้นพวกเราไปกันดีกว่านะ ฉันไม่สนใจเรื่องการสอบอยู่แล้วล่ะ ยังไงเงินของฉันก็ซื้อเกรดพวกนั้นได้อยู่แล้ว โอ้โหจริงด้วยอ่ะ แต่เธอคงจะไม่มีเงินหรอกนะ เธอคิดว่าเงินจะช่วยเธอได้จริงๆหรอ <laughs> ไม่ต้องมาดูถูกฉันหรอกนะ
ใช่ใช่ยังไงเธอก็เจ๋งที่สุดอยู่แล้วล่ะไม่มีใครเอาชนะเธอได้หรอกนะ
โอ้โหนายรู้อะไรไหม พวกเราไม่สนใจเรื่องนั้นอยู่แล้วล่ะ แหมสนสิจ๊ะ ฉันจะต้องชนะการแข่งขันครั้งนี้แน่นอน แล้วพวกเราจะได้เห็นดีกัน ไปกันดีกว่านะจ๊ะหนุ่มๆ เดี๋ยวก่อนนะ เธอเจ๋งกว่าพวกเขาเยอะเลยล่ะ โอเค จริงด้วยอ่ะ งั้นพวกเราไปกันดีกว่านะ อู้ใจเย็นๆก่อนนะ มันจะต้อง work แน่นอน
เธอยังอยู่นี่อยู่อีกเหรอ ฉันว่าคุณพ่อคุณแม่ของฉันคงไม่ยอมหรอกนะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
<laughs> นี่มันเป็นความฝันของฉันเลยนะ ฉันไม่ยอมออกไปง่ายๆหรอก คริสตี้ เร็วเข้า รีบไปนั่งที่เลยนะ คริสตี้ แล้วพี่สาวของเธอล่ะ เธอไป เออ เธอไปไหนกันเรา เธอยังไม่มาอีกหรอคะ <laughs> ยังไม่เห็นเลยนะ เออเออเออเธอจะต้องไปเข้าห้องน้ำแน่เลยอะค่ะ เธอบอกว่าเธอปวดท้องมากเลย แล้วแบบนี้เธอจะพลาดการสอบครั้งนี้ไหมเนี่ย ไม่ ไม่หรอกค่ะ เธอไม่มีทางพลาดการสอบครั้งนี้แน่นอน เดี๋ยวเธอก็มาแล้วล่ะค่ะ งั้นอย่ามัวเสียเวลากันอยู่เลยเนาะ เอาของพวกนั้นออกไปจากโต๊ะได้เลย เริ่มกันได้เลยล่ะ
เธอจะมางั้นเหรอ แล้วเวทีประกวดอ่ะ หรือว่าเธอจะไม่ไปแล้วนะ แต่ถ้าเธอไม่มาสอบ เธอต้องโดนไล่ออกแน่เลย จริงด้วยอ่ะ
เงียบเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วนั่งลงเลยล่ะ เริ่มกันได้แล้วนะอ๋อถึงเวลาที่ฉันจะต้องนอนก่อนแล้วล่ะ
เล พวกเราไปบอกเธอกันดีกว่านะ ว่าลีเธอไม่มาแล้วอ่ะ เอาจริงเหรอ ฉันว่ายังไงเธอก็โดนไล่ออกอยู่แล้วล่ะ
ไม่ได้นะจ๊ะไม่ได้ อย่าทำแบบนั้นเลยนะ แล้วพวกนายต้องการอะไรอ่ะ
แต่ความเงียบของพวกเรามันแพงมากเลยนะ
Hmm.
เออฉันไม่มีเงินพวกนั้นหรอก
งั้นแบบนี้คุณแคนดี้คุณจะต้องรู้แล้วล่ะ
ไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อนสิ งั้นเดี๋ยวฉันทำข้อสอบให้ไหม
อิว ไม่ต้องมาแตะตัวฉันเลยนะ โอเคใจเย็นๆก่อนนะ งั้นก็ได้ รีบทำข้อสอบให้พวกเราเลยนะ
แล้วพวกนายห้ามไปบอกเธอล่ะ
ไม่บอกหรอก ยังไงพวกเราก็มีสัจจะอยู่แล้ว ตอนนี้พวกเราจะต้องพักผ่อนกันหน่อยแล้วล่ะ <laughs> ยังไงเธอก็ทำข้อสอบให้พวกเราอยู่แล้วนี่ เฮ้ย
<laughs> นี่มันน่าอายมากเลยอะ เธอคิดว่าเธอจะชนะจริงๆหรอ <laughs>
ขอบคุณมากเลยนะเจอลี ตอนนี้เชิญเมลิซ่าขึ้นมาบนเวทีได้เลยจ้า ถึงเวลาที่พวกเราต้องประกาศชื่อผู้ชนะกันแล้ว
ยังไงเธอก็ไม่ได้รางวัลการแข่งขันครั้งนี้หรอกนะยายคนไม่ค่อยมีเงิน ถ้าเธอเรียกฉันแบบนั้นอีกครั้ง เดี๋ยวฉันจะจัดการเธอแน่ ทำไมเหรอจ๊ะยายคนไม่ค่อยมีเงิน
แล้วรางวัลนี้ก็ตกไปเป็นของลี
เออ
ลี นี่รางวัลของหนูนะ
เออ เออฮะเป็นยังไงล่ะจ๊ะ ดูเหมือนว่าเธอจะแพ้นะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ ฉันจะต้องรีบแล้วล่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
เงียบๆเดี๋ยวนี้เลยนะ ส่งข้อสอบมาเดี๋ยวนี้เลย ลีเธอหายปวดท้องแล้วเหรอ อ่าเยี่ยมไปเลยล่ะ ขอบคุณมากเลยนะ เยี่ยมไปเลย ยินดีด้วยนะจ๊ะลี <laughs>
เป็นไปไม่ได้
เรียบร้อยแล้วล่ะ ทุกคนได้ เอ ไปเลยนะ ยกเว้นเมลิซ่า เธอได้ F ไปเลย นี่มันจะต้องมีเรื่องผิดพลาดแน่เลยอะค่ะ อ๋อ งั้นล่ะจ๊ะ แน่นอนอยู่แล้วล่ะ เลิกเรียนได้แล้วนะ เลิกได้แล้วล่ะ ลาก่อนนะจ๊ะ เห็นไหมล่ะจ๊ะยายคนไม่ค่อยมีเงิน ยังไงเงินก็แก้ปัญหานี้ได้อยู่แล้วล่ะ <laughs> เออ
เมลิซ่า รอฉันด้วยสิ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะน้องจ๋า ถ้าฉันไม่มีเธอจะทำยังไงดีเนี่ย โอ้โถเอ้ย นี่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกนะ แถมเธอยังได้รางวัลด้วยอ่ะอ้าวดูนี่สิ มีรูปของเธอบนบอร์ดด้วยนะ <laughs> โถเอ้ย <laughs> เร็วเข้า เดี๋ยวพวกเราก็ไปเรียนสายหรอก โอ้ฉันไม่เคยมีเงิน แล้วฉันก็ชื่อว่าลี ฉันเบื่อกับยายสองคนนี้แล้วอะเธอไม่ควรที่จะมาอยู่บนบอร์ดคู่กับฉันหรอกนะ อืม อืม อ๋อ เธอพวกเธอไม่ยอมไปดีๆ เดี๋ยวฉันจะต้องจัดหนักหน่อยแล้วล่ะ หนุ่มๆ <laughs> โอเค ฉันพร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ แล้วพวกเราค่อยไปเรียนกันนะ โอเค นี่พวกนายเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจแล้วล่ะ
มันไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย พวกนายจะต้องกำจัดพวกเธอให้ได้ <laughs> แหมแล้วจะมัวยืนอยู่ทำไมกันเล่า หรือจะให้ฉันไปเรียกคนอื่น
ไม่ ไม่ต้องหรอกนะ
หวัดดี ให้ฉันช่วยอะไรดีจ๊ะ
ยายคนไม่ค่อยมีเงิน ทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
อ๋อคือฉัน ฉันกำลัง
อิ๊ว เธอนี่มันเหม็นจริงๆเลยอะ
อ๋อเออเออเออโอ้โอ้
ฉันว่าเธออยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่านะยายคนไม่ค่อยมีเงิน
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ หยุดหยุด
เธอกับพี่สาวของเธอรีบออกไปจากโรงเรียนเดี๋ยวนี้เลยนะ คราวนี้พวกเธอต้องออกไปจากโรงเรียนนี้แน่นอน แหมยายคนไม่ค่อยมีเงิน อยากโดนอีกไหมล่ะจ๊ะ
ใช่แล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันรู้แล้วล่ะ พวกเราต้องรีบไปก่อนแล้ว
เออเธอโอเคไหมอะคริสตี้เออฉันไม่เป็นอะไรหรอกนะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะน้องจ๋า พวกนายนี่มันจริงๆเลยนะ
เมลิซ่า พวกเราไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้
ฉันว่าพวกนายไม่เคยคิดอะไรอยู่แล้วล่ะ
ฉันขอโทษจริงๆนะ
เอาเงินของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวฉันทำเองก็ได้
ฉันจะไม่ทำธุรกิจกับเธออีกแล้วล่ะ อ่า โหย งั้นพวกเราไปเรียนกันดีกว่า สวัสดีครับ
สลัดใช่ไหมจ๊ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไดเอทเหมือนเดิมใช่ไหมจ๊ะ เมลิซ่า จ้ะ ได้เลยจ้า โอ้หมดแล้วเหรอเนี่ย <laughs> โอ้สาวๆ ของหมดแล้วล่ะ นี่จ้าอืม โอ้ฉันหิวมากเลยอ่ะ ดูนั่นสิ ทำไมยายเมลิซ่าเธอกินเยอะจังเลยนะ ฉันอยากจะกินแฮมเบอร์เกอร์แบบนั้นบ้างจัง <laughs> ฉันรู้แล้วล่ะว่าจะต้องทำไงอ๋อเดี๋ยวก่อนนะ แบบนี้พวกเราจะต้องถูกไล่ออกแน่เลย จริงด้วยอ่ะ พวกเราจะต้องวางแผนกันหน่อยแล้วอ๋อฉันเข้าใจแล้วล่ะ แผนนี้ดีไหม แผนเนี้ยเจ๋งสุดๆเลยอ่ะ ได้โปรด อย่าเลยนะ ฮะ
Hmm.
วอลล่า ลีแต่มันผ่านวันฮาโลวีนไปแล้วไม่ใช่หรออ่านี่แหละแผนของฉันแบบนี้ไงนี่ของเธอนะอยู่นี่แหละ งั้นก็ได้ ว่าไงจ๊ะเมลิซ่านี่นายเป็นใครกันเนี่ยออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะฉันกำลังยุ่งอยู่อ่ะฉันเป็นผู้ตรวจเบอร์เกอร์นะผู้ตรวจเบอร์เกอร์งั้นเหรอใช่แล้วล่ะเดี๋ยวฉันจะต้องตรวจแฮมเบอร์เกอร์ของเธอหน่อยแล้วเธอจะต้องได้กินชิ้นที่ดีที่สุดเลยนะอืมจริงด้วยอ่ะเต็มที่ไปเลยนะ
Hmm.
อืม ทำไมมันแบนแบบนี้เนี่ย ชิ้นนี้อืมมันดูอ้วนมากเลยอ่ะทำไมชิ้นมันเล็กแบบนี้นะ <laughs> เรียบร้อย ฉันว่าไม่มีชิ้นไหนดีเลยล่ะ อ๋อขอบคุณมากเลยนะจ๊ะไม่เป็นไรจ้า แล้วแบบนี้ฉันจะกินอะไรเนี่ย นี่มันอะไรกันน่ะ
สลัดไง
มันอร่อยตรงไหนกันนะ
มันก็พอกินได้แหละ
ส่งมันมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยหวังว่าฉันคงจะไม่เจอกับสายตรวจสลัดอีกนะไม่งั้นฉันคงจะไม่มีอะไรกินแล้วล่ะ
อ่า เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ยงั้นก็ได้ฉันว่าฉันไปกินที่อื่นดีกว่า
โอ้ อืม อืม
Mm.
อืม ผู้ตรวจแฮมเบอร์เกอร์งั้นเหรอฮะเดี๋ยวฉันจัดการเรื่องนี้เอง อ๋อ เออเมลิซ่ารีบมาที่ออฟฟิศของฉันด่วนเลยนะอุ๊ฟอ้าวพวกเธอนี่นะนี่มันเป็นความผิดของพวกเธอเลยอะเงียบๆเดี๋ยวนี้เลยนะ บ๊ายบาย <laughs> ท่าทางหนวดเธอจะหลุดแล้วล่ะฮะ <laughs> เออมันเป็นเพราะพวกเธอเลยอะนี่ยายคนไม่ค่อยมีเงินยายตัวเหม็นพวกเธอทำอะไรกันเนี่ย <laughs> อ๋อเมลิซ่าเธอเป็นอะไรไหมอะ
Hmm.
จ้ะฉันไม่เป็นอะไรหรอกนะ <laughs> เยี่ยมไปเลยล่ะคริสตี้พวกเราไปกันดีกว่านะเมลิซ่าพวกเราขอโทษจริงๆนะนี่แฮมเบอร์เกอร์ของเธอนะจ๊ะแต่มันมีแคลอรี่เยอะมากเลยล่ะขอบคุณมากเลยนะคริสตี้แล้วเข้าเดี๋ยวพวกเราก็ไปเรียนสายหรอกอ่ะฮะเมลิซ่าเธอจะมาไหมเนี่ยเธอไปกันก่อนเลยเดี๋ยวฉันตามไปไว้เจอกันนะจ๊ะฉันว่าพวกเราจะต้องเข้ากันได้ดีมากแน่เลยฉันว่าไม่หรอกนะ ขอบคุณมากเลยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีอ้าวช่วยพวกเราหน่อยสิ นี่เป็นเพราะเธอเลยล่ะเยี่ยมไปเลยอืมอืมอืม อืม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 อ่าอืมเมลิซ่ารีบทำความสะอาดเดี๋ยวนี้เลยนะเธอจะทิ้งขยะแบบนี้ไม่ได้นะ เออ เออ เดี๋ยวฉันจะต้องรีบจัดการพวกเธอด่วนเลย อืม ฉันว่าฉันรู้แล้วล่ะ <laughs> อีกไม่นานพวกเธอจะต้องโดนแน่นอน อ้าวอิวฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ เดี๋ยวฉันจะต้องรีบจัดการพวกเธอด่วนเลย อืมอืม เอออา โอ้แหมใช่แล้วล่ะเรียบร้อย แต่หนูไม่ได้ทำนะคะเธออยู่กับหนูตลอดเลยค่ะแต่ฉันเห็นหมดเลยนะพฤติกรรมแบบนี้มันรับไม่ได้เลยล่ะคุณก็ลองขยี้ตาดูสิคะหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะลีใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นๆก่อนเธอรู้อะไรไหมจ๊ะลีฉันขอไล่เธอออกก็แล้วกันนะแหมงั้นก็ได้ค่ะแต่ว่าคุณจะทำแบบนั้นไม่ได้นะคะเธอเป็นพี่สาวของหนูเลยนะเธอไม่ได้ทำจริงๆนะคะคริสตี้จ๊ะขอโทษจริงๆนะจ๊ะแต่เธอก็เห็นแล้วนี่อ๋องั้นเหรอคะงั้นหนูขอลาออกค่ะงั้นก็ตามใจเธอเลือกเองนะ ลีเดี๋ยวก่อนสิพวกเราจะต้องพิสูจน์เรื่องนี้กันก่อนนะคริสตี้พวกเราไม่ต้องพิสูจน์อะไรทั้งนั้นแหละโรงเรียนนี้เขาสนใจแค่เงินเท่านั้นแหละนะแล้วพวกเราก็คงจะไม่มีเงินหรอก <laughs> แม้เดี๋ยวพวกเราก็คิดออกเองแหละนะ <laughs> นั่นมันอะไรนะแม้เธอคิดว่าฉันจะอยู่ที่นี่โดยที่ไม่มีเธอเหรอ <laughs> ฮะ พวกเธอโดนไล่ออกแล้วเหรอจ๊ะ นี่มันวันเกิดของฉันเหรอ <laughs>
เดี๋ยวพวกเราจะต้องฉลองกันหน่อยแล้ว
จำได้ไหมไม่มีงานไหนยิ่งใหญ่กว่างานวันเกิดของฉันหรอกนะ แหมฝากไว้ก่อนเถอะอย่าไปสนใจพวกเขาเลยนะลีสุดท้ายฉันก็ไม่ต้องมาเจอพวกเธออีกแล้วล่ะ ไปกันดีกว่านะอย่าไปสนใจคนพวกนี้เลย
เออรีบไปเลยนะพวกเธอไม่เหมาะกับที่นี่หรอกใจเย็นๆก่อนนะ
โอ้เยี่ยมไปเลยล่ะฉันบอกแล้วว่าฉันจะต้องจัดการพวกเธอให้ได้
นี่มันเป็นแผนของเธอเหรอ
ก็ใช่นะสิแล้วมันจะเป็นแผนของใครอีกล่ะ นี่เธอเป็นคนวางแผนนี้งั้นเหรอเออหนูอธิบายได้นะคะไม่ต้องแล้วล่ะเธอเกือบจะทำให้คริสตี้และลีถูกไล่ออกแล้วนะแต่พวกเธอไม่เหมาะกับที่นี่หรอกนะคะ
จริงด้วยอ่ะไล่พวกเธอไปเถอะนะครับ
เธอนั่นแหละที่จะต้องออกไปจากที่นี่รีบมาที่ออฟฟิศของฉันด่วนเลยนะไม่งั้นฉันจะไล่เธอออก <laughs> พวกนายจะมาช่วยฉันไหมอะ
เออ สวัสดีครับ ว่าไงครับ เดี๋ยวผมรีบไปนะครับ ได้เลย ครับ คุณแม่ ว่าไงครับ
<laughs> แหม งั้นเดี๋ยวพวกเราช่วยเองนะ แต่เธอเกือบจะทำให้พวกเราถูกไล่ออกเลยนะจ๊ะ โอเค งั้นก็ได้ เธอยังจะมาช่วยฉันอีกเหรอ แหม ก็ใช่นะสิ งั้นพวกเราไปกันดีกว่านะ ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันผิดไปแล้วล่ะ พวกเธอก็น่ารักดีนี่นา เธอก็เหมือนกันนะ บางครั้งอะ <laughs> โอเค งั้นพวกเราไปทำความสะอาดกันเลยดีกว่านะ